โอ้โห โอ๋ ภัคจีรา นุ่งชุดอะไรเนี่ย แหวกลึกสุดของวงการแซ่บ นักแสดงพิธีกรสาวมากความสามารถอย่างโอ๋ ภัคจีรา วรรณสุทธิ์ ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน แถมครองตำแหน่งชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวด Miss Motor Show Thailand เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อีกด้วย แน่นอนค่ะว่าระดับนี้แล้ว เซ็กซี่อย่างแน่นอนอย่างล่าสุดเธอมาในชุดเดรสแหวกอกลึกเผยบอดี้สุดเซ็กซี่ จนใครเห็นแล้วต้องเลือดกำเดาพุ่งเลยทีเดียว โดยเฉพาะรูปหนึ่งที่เธอนั้นครอปภาพจนนึกว่าแม่เปลือยท่อนบนนะเนี่ย ซึ่งมาในแคปชั่นว่าจึงไม่จึงว่ามา แน่นอนค่ะว่าสวยแซ่บขนาดนี้ไม่จึ้งยังไงไหวคะแม่ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างรัวๆ อย่างเช่นแซ่บมากค่ะแม่ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ